อาเตีย
Good morning
Yes
เจอกันวันนี้
สุขใจ
<laughs> วันที่
ยี่สิบเอ็ด
พฤษภา
พฤษภาคม
สองห้าหกห้า กับสภากาแฟยามเช้า เติมเต็มชีวิตให้สดชื่นด้วย
เอส เค แอล Coffee Day
นั่น <laughs> โอเค อ่าลองดื่มดูครับ
อ้าว ไม่ลองก็ไม่รู้ ไม่ดูก็ไม่เห็น ไม่ทำไม่เป็น
มีอ่าสารสกัดจากสมุนไพร ยี่สิบเก้า ชนิด ดูแลระบบภูมิคุ้มกันนะครับ ส่งเสริมสุขภาพด้านต่างๆของร่างกายนะครับ
อืม
ที่สำคัญเลยไม่มีน้ำตาลนะครับ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทราน
เออ
และก็ไม่มีคอเลสเตอรอล ดื่มได้ ทุกๆเช้าทุกๆวันนะครับ เพื่อสุขภาพ เป็นไงบ้างครับ
เอ้ย อร่อย สดชื่น สดชื่น
เออ
เออ
สดชื่น
สุขสันต์หันษา
ทุกๆทุกๆเช้า
เออทุกทุกเช้า
ทุกๆบ่าย ทุกๆเช้ากับ
เอส เค แอล Coffee Day
<laughs> อ้าว เชิญชวน
พี่น้องทุกทุกคนทุกท่านต้องการเมื่อไหร่อาโหลมา
พี่น้อง
ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า หก สี่ หนึ่ง เมื่อไหร่เมื่อนั้น ทันทีทันการ
ดื่มแล้วเป็นไงบ้างครับ
ดื่มแล้วสุขสันต์หรรษาชีวิตที่ว่าสดชื่นรื่นเริงบันเทิงใจทุกวัน
อ่า คุณพ่ออายุเท่าไหร่ครับ
แปดสิบแปดแล้ว
โอ้โห ยังแข็งแรง
กินของไม่ได้เคี้ยวไม่ได้ย่ำ
<laughs> โอเค
ไปกินเนื้อกินปลาลำบาก กินกาแฟ เอสเค
อ่า
แอล Coffee Day นี่
สนใจนะครับ สนใจสั่งผลิตภัณฑ์ สนใจ
สนใจ
อ่าเข้าร่วม
เมื่อไหร่อาโลมา
เป็นสมาชิกนะครับติดต่อมาได้เลย
เออเป็นสมาชิกได้
ที่เบอร์
ฟอง ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า หก สี่ หนึ่ง
คุณพ่อบุญชื่นนะครับ
เออบุญชื่น